สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้าน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของวิธีการทำรั้วคาวบอย นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วช่างอ๋อก็ได้ทำการตั้งเสาไปแล้วนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของ ระยะห่างที่เราจะตั้งเสา นะครับ ว่าเราจะต้องตั้ง ห่างกันเนี่ยเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจบ นะครับ ที่เราจะใส่แผ่นใส่คานใส่ราวคาวบอย นะครับ ก็เอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ช่างอ๋อก็ทำแบบ เพื่อที่จะรอรถปูนนะครับ มาเทปูน ตามคานอย่างที่ช่างอ๋อบอกไว้นะครับ ว่ารั้วคาวบอยอันนี้ ที่ช่างอ๋อทำเนี่ย จะเป็นแบบเทคานหุ้มเสา แล้วก็แผ่นรั้วนะครับ จะวางอยู่บนคาน นะครับ เราก็จะทำคานตัวนี้ไว้ ซึ่งความสูงของแบบตัวนี้นะครับ จะสูง สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็ความกว้าง ยี่สิบ เซน นี่ตอนนี้เราก็ใส่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้มีข้อที่เราจะต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องแบบตัวนี้กำลังอัดมันสูงนะครับ ตัวนี้ช่างอ๋อใช้ปูนสเต็งสองร้อยสี่สิบ เวลาเราทำแบบพวกนี้สำคัญมากก็คือตัวหลักที่เราจะต่อกันแบบพวกนี้ครับ จะต้องแข็งแรงมากๆนะครับ ไม่งั้นนี่แบบมันจะแบะนะครับ ทีนี้ถ้าแบบแบะนี่ยุ่งเลยนะครับรถปูนก็มาแล้ว เพราะว่าพวกรถปูนพวกนี้มันจะมีระยะเวลานะครับ จะอยู่ได้แค่สักไม่เกินน่าจะประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยไม่น่าจะเกินสามชั่วโมง นี่นะครับ ตอนนี้เราก็รอรถปูน เหล็กโครงสร้างตัวนี้ก็จะใช้ข้ออ้อยสิบสองมิล แล้วก็ดัดเป็นคอขวด นะครับ คอขวดหรือคอม้าก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เนี่ยเข้าไปในร่องเสา แล้วเราก็จะมีขนาบ เหล็กตัวนี้นะครับ นี่เหล็กตัวนี้มันจะขนาบอยู่ ข้างเสา เป็นตัวล็อกเสาเอาไว้นะครับ ตัวนี้ช่างอ๋อสั่งปูนไว้สี่คิวนะครับ ช่างอ๋อจะแบ่งเป็น คันละสองคิว จริงๆรถปูนมาได้นะครับสี่คิวถ้ารถใหญ่เลยเนี่ย แต่เนื่องจาก การเทนะครับมันค่อนข้างจะ ไม่ได้ไหลลื่นมันไม่เหมือนคานยาวๆตัวนี้เพื่อนๆสังเกตมันจะมีเสามากันกันไว้เนี่ยถ้าเราสั่งมาสี่คิวทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเวลารถปูนเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย นี่มันจะมาติด ช่วงเสาตัวนี้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างอ๋อจะพาเข้าไปดูนะครับ เป็นด้านข้างนะครับรถปูนมันเข้าไม่ได้แต่ด้านเนี้ย โอเคนะครับมันเป็นถนน รถปูนมันก็จะวิ่งมาแล้วก็จะมีรางก็สามารถใส่เข้าไปในร่องนี้ได้เลย แต่คันแรกเนี่ยคันแรกตอนนี้เราเทไปแล้วนะช่างอ๋อก็ไม่ได้ถ่ายถ่ายตอนเทให้ดูนะครับเพราะว่าเรามีกันแค่สามคนอย่างที่บอกนะครับ เนี่ยตัวนี้รถปูนมันเข้าไปไม่ได้นะครับ ยาวไปยันนู่นนะครับ เราเลยจำเป็นต้องแบ่งเป็นสองช่วง คันละสองคิวนะครับให้เข้ามาสองครั้ง ก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ารถนะครับเพิ่ม นี่นะครับ อันนี้รถปูนมันเข้ามาไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นดินตัวนี้ มันฝนตกขึ้นมานะครับแล้วก็กลัวมันจะยุบแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้รถปูนเนี่ยติดหล่มนะครับ นี่เราก็จะใช้รถเข็นสองคันนี้นะครับเข็นเข้าไปข้างในนู้นแล้วก็เทไล่ออกมา อ่ะตอนนี้รถปูนก็มาแล้วนะครับ ใช้ถอยเข้าเอา ตอนนี้เราก็ใช้เครื่องจี้ปูนนะครับ จี้ให้มันเกิดความหนาแน่นนะครับผม จริงๆถ้าไม่มีเครื่องจี้นี้ก็ใช้เหล็กนะครับจิ้ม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 ก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะเมื่อยมือนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ทำการเทคานเสร็จเรียบร้อย สี่คิวพอดีนะครับ จะเหลือนิดนึง สำหรับ วิธีการคำนวณปูนนี่ช่างอ๋อก็เคยลงคลิปให้ดูแล้วนะครับเอาง่ายๆก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง ตัวนี้ทั้งหมดความยาวของคานที่ช่างอ๋อเททั้งหมดเนี่ยครับ ด้านหน้าและก็ด้านข้างเนี่ย รวมกันเนี่ยหกสิบหกเมตรแล้วก็กว้างยี่สิบเซนสูง สามสิบเซนเพื่อนก็เอาหกสิบหก คูณด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง ก็คือยี่สิบเซนนี่แหละครับ เอาไปคูณสองไม่ได้นะครับ ต้องคูณ ศูนย์จุดสอง ก็คือเอาความยาว ก็คือหกสิบหกเมตร นะครับตั้ง แล้วก็คูณด้วยความกว้าง นะครับความกว้างยี่สิบเซนก็คือคูณด้วย ศูนย์จุดสอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาคูณกับความสูงอีกทีหนึ่ง นะครับก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับก็คือตัวเลขที่ออกมา เราก็ต้องสั่ง สี่ คิว นะครับ มันก็จะเหลือนิดนึง นี่ เราก็เอามาเทตรงนี้ พอดีเลยอันนี้เราทำแบบรอไว้แล้วเรากะว่าเออถ้าเหลือนิดนึงเราก็มาใส่ ตอนนี้ก็ รื้อตัวตัวนี้ไปละ ตัวยึดกันแบบมันแบะออกนะครับเรารื้อละ เราก็มาปั่น ปั่นปูนให้มันเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มารื้อแบบแล้วก็ใส่แผ่นรั้วได้เลยนะครับหรือว่าเราจะใส่แผ่นรั้วก่อนก็ได้ แล้วค่อยรื้อแบบทีหลังก็ได้นะครับ นี่นะครับแบบที่เราแกะไปนะครับ เพื่อนจะเห็นว่ามันไม่มีโพรงอากาศนะครับเพราะว่าเราใช้เครื่องจี้ปูนนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้เครื่องจี้ปูนเนี่ยเราก็ต้องเอาเหล็กนะครับเหล็กหรือไม้อะไรเนี่ยครับเล็กๆเนี่ย ค่อยๆจิ้ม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 นะครับแต่มันจะใช้เวลานะครับ เสียเวลา ถ้าเรามีเครื่องจี้ปูนเนี่ยเครื่องจี้ปูนมันจะสั่นนะ เนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราเริ่มใส่แผ่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างอ๋อจะให้เพื่อนๆได้ดูวิธีใส่แผ่น อันนี้เดี๋ยวจะให้ใส่สองคนก่อนเพื่อที่จะได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับวิธีการใส่เนี่ยแผ่นตัวนี้เราจะใส่เข้าไปข้างหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยยกเสียบเข้าอีกข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับที่ช่างอ๋อบอกไว้ว่าระยะห่างของเสาตัวนี้ระหว่างกลางเนี่ยสามเมตรเนี่ยหรือว่าเสาชนเสาเนี่ยชนในตัวนี้ นะครับ กับในข้างนู้นนะ สองเมตรแปดสิบห้ามันจะมีระยะแก็บนะครับให้เรายกใส่ได้ นี่นะครับ เราจะเสียบเข้าไปข้างนึงก่อนนะครับ ช่างชาญจะเสียบเข้าไปก่อน ปึ๊บ นี่นะครับ เสียบเข้าไปข้างหนึ่งแบบนี้ ข้างนี้ก็จะยกขึ้น ยกนิดนึงนะครับยกนิดนึงก็เอียงเข้าได้ละ นั่น เห็นไหมครับ ถ้าเราระยะเสาเราไม่ได้เนี่ยถ้าระยะเสาเราแคบไปเนี่ย เราจะเอียงเข้าอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับเราจะต้องยกเสียบตรงๆจากข้างบนมาอย่างเดียว พวกนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาพวก ปูนนะครับมาอัดเข้าร่องนี้ให้เต็มให้หมด นี่นะครับดูใหม่ เดี๋ยวช่างชาญจะเสียบเข้าไปข้างหนึ่ง ครับเสียบเข้าไปข้างก่อน ข้างนี้ก็จะยกขึ้นมานิดนึงนะครับก็พ้นละ นี่นะครับ แล้วเราก็ พยายามแต่งให้มันเข้าร่องตรงกลางเนี่ยครับไม่สังเกตตัวนี้ ไอ้ตัวนั้นร่องนั้นมันก็จะเข้ามาครอบงี้
อย่าหายใจแรงสิ
นี่ก็จะใช้แฉลงนะครับแต่งงัดให้มันให้เท่าๆกัน อืมเอาไป ปั๊บ นะครับ ปึ๊บ มันจะเสียบเข้าล็อกของมันพอดี เดี๋ยวเราก็เอาแฉลงงัดแบ่งไปข้างนู้นหน่อย นี่นะครับก็จะประมาณนี้ เราก็ใส่กันมาด้านหน้านี้ก็จะครบแล้วนะครับตัวแผ่น เดี๋ยวแผ่นนี้เราต้องตัด เป็นเศษอยู่ริมนะครับ เดี๋ยวเราต้องตัดใส่ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ ใส่คานแล้วก็ใส่ราวคาร์บอย ตอนนี้เราก็ใส่แผ่นรั้วเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่ทับหลังไปแล้วนะครับ นี่นะครับทับหลัง ตัวนี้เดี๋ยวเราใช้เก็บงานนะปูนแต่งเอา อันนี้ใส่ไปก่อนเดี๋ยวช่างอ๋อต้องมาแต่งมาขยับให้มันได้ระนาบเดียวกันนะครับ แล้วก็แบ่งเฉลี่ยสองข้าง นะครับให้มันเท่าๆกัน อันนี้ช่างอ๋อไม่ได้ถ่ายวิธีการเอาไอ้ตัวทับหลังตัวนี้ลงให้ดูนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากนะครับก็ต้องช่วยกันยก แต่ก็ใส่ไม่ยากหรอกครับแต่จะใช้แรงเนี่ยก็จะยกใส่เข้าไปอย่างเงี้ย เข้าช่องตอนนี้ก็เหลืออีกช่องนึงยังไม่ได้ใส่นะครับตัวนี้เป็นเศษนะครับตัวนี้ก็คงไม่หนักเท่าไหร่ เนี่ยนะครับเราก็จะใส่ไปแบบนี้ เนี่ยครับมันก็จะเข้าร่องของมัน ช่างอ๋อก็จะเสียบ เข้าไปข้างหนึ่งก่อน เหมือนแผ่นรั้วนี่แหละครับ เราจะเสียบเข้าไปข้างหนึ่งก่อน อยู่แล้วก็ประคองไว้คนหนึ่ง นะครับช่างชาญก็จะมาช่วยช่างเบิร์ดยกข้างนี้ พอยกให้มันสูง ให้มันหลุดพ้นตัวนี้ครับ ให้มันหลุดพ้นเดือยเนี่ยนะครับ มันจะยกประมาณสักประมาณสักสามสิบสี่สิบเซนนี่แหละ มันก็หลุดละพอพ้นเสร็จปุ๊บ เราก็ดันเข้ามาแล้วค่อยๆวางนะครับ ซึ่งก่อนที่จะวางนะช่างอ๋อก็จะเอาไม้ไม้ไผ่หรือว่าไม้หน้าสามอะไรนะครับ มาลองทางนี้ไว้ เพื่อว่าช่างเบิร์ดกับช่างชาญนี้จะได้วางตัวทับหลังตัวนี้มาให้นั่งอยู่บนไม้นี่อีกทีหนึ่งตัวนี้ตัวนี้อันตรายนะครับ น้ำหนักมันเยอะ ถ้าเราเอานิ้วเข้าไปเลยเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะทับกับตัวแผ่นรั้วได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดบาดเจ็บได้นะครับ พอยกขึ้นแล้วก็เอาไม้ออกทั้งสองข้าง ต้องค่อยๆทำอย่างนี้ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ก็เหลืออีกแผ่นหนึ่งเดี๋ยวเราก็ตัดใส่ ตัวนี้เรียกว่าทับหลังนะครับ เดี๋ยวเราใส่ทับหลังเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ราวคาวบอยอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ใส่ทับหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปใส่ราวคาวบอยกันต่อเลย
นี่นะครับ เราก็จะยัดไว้เงี้ยตั้งไว้เงี้ย เดี๋ยวเรา เหลาไม้ตัวนี้ไว้แล้ว เนี่ยครับเราก็จะเอาไม้เสียบๆไว้ก่อน มันจะได้ไม่โยกไปโยกมานะครับ ให้มันแน่นๆแล้วเดี๋ยวเราเอาปูนอัดมันก็จะอยู่ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีปูนแต่งเข้าไปในนี้อยู่แล้ว นะครับเวลาใส่เราก็เอาตัวเนี้ย เหล็กข้ออ้อยตัวเนี้ยนะครับ ใส่ให้ เลยเข้าไปหน่อยเวลาเราฉาบปูนจะได้ไม่เห็น นี่นะครับ โอเคเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ ไปจนครบก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาปูนมาอัดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาแล้ว การตัดเราก็ลดเหมือนกันนะครับลดสองเซน วัดชนข้างในแล้วเราก็ลดสองสักสองเซนสามเซนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่คานราวคาวบอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วสำหรับขั้นตอนต่อไป นะครับเราก็จะมาอัดปูนตามร่องพวกนี้นะครับ นี่นะครับเราจะเราจะอัดปูนตามร่องพวกนี้ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงอันนี้ด้วย ตัวนี้เราก็จะเอาปูนโปะเข้าไป นะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งสองข้างเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องมาเจียเก็บ พวกคีบอย่างนี้เขาเรียกคีบนะครับ เกิดจากแบบที่เขาอัด ไอตัวแผ่นพวกนี้นะครับมันจะเป็นคีบปูน เนี่ยปิ้นออกมาเนี่ยครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาใบเจียปูนนะครับเจีย มันจะได้ไม่เป็นรอยฟันตั๊กแตนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บงานนะครับตอนนี้ สำหรับการอัดปูนฉาบปูนนะครับ ช่างอ๋อก็คงขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับก็คงไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรครับก็คืออัดปูนเข้าไปแล้วก็แต่งให้เรียบ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็เก็บงานแล้วก็เจียแต่งแล้วก็เช็ดเช็ดทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับ งานสีเนี่ยคงจะ โน่นแหละตอนจบงาน ทำบ้านเสร็จเลยนะครับตอนหลังเลย นะครับ ตัวนี้ช่างอ๋อก็เอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะทำแบบนี้บ้างนะครับก็ ดูขั้นตอนนี้ได้นะครับการทำ สำหรับราคานะครับต้นทุนการทำรั้วคาวบอยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างอ๋อจะ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ ค่อนข้างจะยาวแล้ว นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วยนะครับ เผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีความรู้มีการทำงานอะไรใหม่ๆนะครับช่างอ๋อก็จะเอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ